เอาแค่ สองเซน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 รอบหูติ่งหูติ่งหู
โอเคอ่ะ ทำเลยอาจารย์ใช้อะไรมา
เบอร์หนึ่งสวมเข้าไป
เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สองอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งขึ้นฐานราก
อ่ะโอเค
ดูนะฮะเอาหวีดันขึ้นไป ผมก็เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วทรงนี้
แต่ลืมไงอาจารย์
สองเซนสองเซนเห็นไหมครับ
แต่ลืม
เอาเบอร์หนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ก่อน
ครับ
ขึ้นโมเดล ขึ้นไดอะแกรม
เป็น น่าจะเป็นทรงที่ฮิตที่สุดเลยนะทรงนี้
ฮิตที่สุดในใน
น่าจะอันดับหนึ่งเลยอะรองทรงต่ำ
ครับร้อยคนก็ตัดร้อยคนนะครับ
ครับ
นี่ตรงนี้ก็เอาติ่งหูแล้วก็เอาหวีดันขึ้นไปเอาเบอร์หนึ่งไถขึ้นไปสองเซน
ครับ ต้องขยักขยักขยักแบบนี้นะ
เออขยักขยักไม่งั้นเส้นผมจะไม่เข้าไป
ไม่ขยักไม่ได้เลยนะครับต้องทำตามอาจารย์อ้อนเลย
เพราะมัน ตัวฟันมารองเนี่ยมันจะไม่กัดผม
ครับ
นี่
มันไม่ใช่อาจารย์อ้อนจะได้กัดได้ใช่ไหม
ขึ้นโมเดล ใช่จานอ้อนกัดได้
แต่นี้ไม่กัด
นี่ให้ขึ้นเป็นรอยเบอร์หนึ่งอย่างนี้
ครับ
แล้วก็มาดูฝั่งนี้
อ่าฝั่งนี้ โอ้ทำไมง่ายจังอาจารย์อ้อน
ก็อันนี้คือขึ้นแบบขึ้นโมเดลคือ planning เขียนแผนครับ
ง่ายจริงๆนะอ่า เขียนแผนเนาะ
เขียนแผนไว้เขียนแผนว่าเราจะ
เขียนแผนนี่ถ้าภาษาอังกฤษเขาว่าคำว่าอะไรเขียน
planning planning
planning เลยนะเขียนแผนเดี๋ยวนี้อาจารย์อ้อนไม่ค่อยมี
อ่าเขียนแผน วางแผน
square root อะไรยกกำลังสองกำลังสามอะไรเลย
square root นั่นคือในใจคิดไว้ว่าจะทำเออ
คิดไว้ในใจนะแต่ไม่พูดดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวพวกจะหมั่นไส้อาจารย์อ้อน
ไม่พูดดีกว่า มันก็ขอโทษด้วยที่พูดผิดเพราะเป็นคนปากแมว
<laughs> แต่ไม่ใช่ปากหมานะครับ
ปากแมว อันนั้นแล้วแต่คนคิด
<laughs> แล้วแต่คนคิดนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์อ้อนเนี่ย
ขึ้นแบบเสร็จแล้ว
อ่าขึ้นแบบแล้วอะไรต่อ
มาดูการขึ้นฐานจริง
ขึ้นฐานจริงเอาจริง
เอาจริง พอเราได้แบบไปแล้ว
ต้องใช้หวี
ใช้หวีมาตัด
สร้างแบบนะครับหวีสร้างแบบ
ลองทรงต่ำ ฟัน ตัวหวีเฉียงสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีออกสามสิบ
ครับ อ่าดูด้านนี้จะได้ชัดนะครับ
สามสิบสามสิบห้าองศา แทงหวีไปสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีออกสามสิบองศา
ครับ
สามสิบห้าก็ได้ มันจะเป็นรองทรงต่ำทันทีเพราะเรามีฐานรากเดิมที่เราขึ้นไว้ตอนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นแบบที่สั้นที่สุด
ครับ
นั่นเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหมครับ สำหรับคนผมแข็ง
ผมตรงนะครับนี่ผมตรง
ผมตรง
แต่ตัดเมื่อวานรู้สึกจะมีแต่ผมหยิกทั้งนั้นเลยอ่าอยากโศกหยิก
นี่ ผมอยากจะโศก นี่เราดูอย่างนี้ปึ๊บ
วันนี้มีผมตรง ผมก็สวยนะครับ
การขึ้นรองทรงต่ำนี่มีสองลักษณะลักษณะที่หนึ่งเบอร์หนึ่งลักษณะที่สองคือไถขาว
อืม
มีสองลักษณะ
จะเอาเป็นเงาก็ได้จะเอาเป็นขาวก็ได้
อ่าเอาเป็นเงาก็ได้ เอาเป็นขาวก็ได้
แล้วแต่ช่างใช่ไหมหรือแล้วแต่แขก
แล้วแต่ช่างแขกไม่เข้าใจหรอกแขกว่าแต่
แขกไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
แขกรู้แต่ว่าสั่งรองทรงต่ำอย่างเดียว
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับผม
ทุลักทุเลบาร์เบอร์เป็นแบบนี้เลยนะเอาแต่ใจตัวเองเลยนะครับผม
เป็นแบบนี้เลยครับนี่ ไม่ใช่เอาแต่ใจก็ตามใจแขกด้วย
ครับ
อืมแต่บางครั้งบางทีก็ทำเกิน ทำเกินก็ต้องแก้ไขเหมือน
วิชาเกินวิชาการนะครับผมวิชามันมีเกินแล้วก็วิชาการ
เหมือนเหมือน เหมือนศิลปะเลยครับ เพราะว่า
ศิลปะมันคิดเอาเองเลยนะจะไม่เหมือนชาวบ้านอันนั้นน่ะพวกศิลปะ
อาจารย์ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือศิลปะบนหัวคนน่ะเนาะ
ครับ คิดเอาเองเหมือนกันก็ได้
คนอื่นเขาทำนาบนหลังคนเนี่ยอาจารย์อ้อนทำนาบนหัวคน
ก็อันนี้เป็นคำพูดที่แบบ
คำพูดที่ว่าแทงใจดำเหลือเกินใช่ไหม
แทงใจดำว่าชาวไร่ชาวนาไม่ลำบาก
ครับ ครับไม่ลำบากเนาะ
ครับ เป็นกระดูกสันหลังของชาติ
อ้าวเข้าวิชาการเลยไม่ใช่วิชาเกิน
ดูนะครับเข้าวิชาการเอากลางหวีนะครับ กลางหวีเฉียงสี่สิบห้าไปฟันหวีหงายสามสิบห้า
ครับ ครับ
ปึ๊บ
ง่ายจริงๆอาจารย์อ้อน
ปึ๊บก็ก็เราขึ้นแบบไปแล้วไง
ผมดูในนี้ใน YouTube ผมก็ทำได้แล้วงี้แต่ผมไปลองทำแล้วมันก็ทำไม่ได้สักที
ได้ก็นี่ดู มันเหมือนคอร์ดดนตรี
ครับมันต้องฝึกทุกวันเนาะ
ต้องฝึกทุกวันเหมือนคอร์ดอะคอร์ดดนตรีเขาเรียก G minor C minor G เซเว่น sharp อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ อาจารย์อ้อนเล่นกีตาร์ได้ด้วยเนาะ
ไม่ได้เลยจำตัวโน้ตดำกับโน้ตดักโน้ตขาว
ตัว ตัวโน้ตจำได้ดำขาวตัวดำตัวขาวจำได้อีกรู้อีก
ใช่ จำได้แค่นั้นเอง
โอ้โหตัวดำตัวขาวไปเรียนมาจากไหนครับอาจารย์อ้อน
แต่ เรียนมาจากสีดำกับสีขาว <laughs> สีธัญญา
ศรีธัญญาเปล่า <laughs> โรงพยาบาลนี้ดังนะ
ดังครับ
อาจารย์อ้อนได้บัตรมาไหมครับ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลคนบ้า
ไม่ใช่อาจารย์อ้อนได้บัตรมาไหมถามจริง
ตอนนั้นเรียนไม่ได้เลย
เรียนไม่ได้บัตรใช่ไหมเขาไม่ไม่ยอมให้บัตรใช่ไหม
ไม่ได้บัตร เอาชุดเข้าใส่หนีจากโรงพยาบาลมา
ก็มีเพื่อนผมได้บัตรมาฟอร์ดฟลอริดาได้มา ก็อาจารย์ไม่ได้ใช่ไหมเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าเป็นลูกศิษย์รุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ก็ ไม่ได้
ไม่ได้บัตร
ก็ได้แต่ ได้แต่เสื้อผ้าแล้วก็หนีออกมา
มาแล้วหอบวิ่งมาเลย
เอาวิ่งมาเลย
หอบวิ่งมาเลยอ้าวศรีธัญญาใคร
ครับ
ใครจำอาจารย์นอนได้เชิญนะครับ
<laughs> ตอนนั้นชุดก็เอาไปซุกแล้วหายแล้ว
สุกสุกแล้วแล้วก็หายสาบสูญไปแล้ว
ครับ หาไม่เห็นหลักฐานไม่มี
อันนี้เขาโละไปแล้ว
ครับ
ถือว่าเขาโละไปแล้วไม่บ้าแล้ว
<laughs> ไม่บ้าแล้วหายแล้ว
ไม่บ้าแล้วครับแต่ความเพี้ยนยังเหลืออยู่
<laughs>
มีความเพี้ยน เอาวิชาการต่อ <laughs> อย่าพูดมากเดี๋ยวเขามาตามตัว
เฉียงสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีสามสิบห้าองศา
ครับ ครับ
เฉียงสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีสามสิบห้าองศาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าคน
แต่ไม่ใช่งูนะเลื่อยไม่ใช่งูเลื่อยไปเรื่อยๆคือเดินไปข้างหน้า
เดินสายไปสายมาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะมันจะหัวจะด่างจะลายไป
ครับ ครับ
อย่าพูดนะว่าด่างลายไม่ใช่หัวเราหัวแขก
อันนี้ อันนี้ให้เกียรติแขกอย่างสูงเลย
เดี๋ยวแขกจะจะโมโหจะโกรธเห็นไหมยิ้มเลย
แขกคนนี้ไม่ใช่มาจากบ้านดงนะนี่มาจากบ้านขำอะไรนู่นน่ะทั้ง
บ้านไหนบ้านขามใต้ป่ะ โอ้บ้านขามใต้มาตัดหลายคนนะ
ข้ามแม่น้ำมูลมาน่ะฮะ
อ๋อข้ามแม่น้ำมูลมาเนาะอ๋อบ้านขามใต้
เออดีแล้วเขาไม่เขาไม่ตกสะพานตรงนั้นอ่ะสะพานแม่น้ำมูลลำบากมาก
สะพานมีสองสะพานนะแม่น้ำมูลผมยังงงเลยทำไมทำสองสะพาน
เมื่อสมัยก่อนทำน้อยพอมารุ่นใหม่
ทำเล็กไปใช่ไหม
เออทำเล็กไป
แล้วอันใหม่มาทำอันใหญ่เลย
ใหญ่ขึ้น
ประชดหรือเปล่าอาจารย์
ประชดคือไม่อยากไม่อยากให้ขี่รถอันเล็กอ่ะ
อืมแต่ก่อนรถคันเล็กๆเนาะ
อืม
แล้วสวนกันลำบากก็เลยทำอันใหญ่มาเลย
นี่คือรองทรงต่ำทีนี้เรามาดู
อ๋อบันขามบันขาม
นี่ดูนะครับ ว่าเราตัดมาตรงไหนไม่ดีเราก็ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบ
คิวซี
ขยักขยักอืม คิว ซี ดี วาย อะไรก็ว่ากันไปก่อนที่จะแพ็คกล่องอะ
ครับ โอ้ละเอียดวันนี้อาจารย์อ้อนกินอะไรมาหรือเปล่าพวกกระทงกระท่อมอะไรกินไหมเนี่ย
ละเอียดมากครับ ไม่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 
ไม่เอาเลยยาเสพติดนี่ไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเมียไม่มีแฟนไม่มี
เมียไม่มีแฟนไม่มีมีแต่
เป็นคนโสดแต่แต่ไม่สด
มี มีแต่แฟนคลับ
แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับ
เอฟซี ครับมีแต่แฟน
เอฟซีมาทางนี้นะครับพิมพ์เลยนะครับใน YouTube อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อครับ
อ้อน ครับ ศูนย์แปดแปดเจ็ดสองหกศูนย์เจ็ดสองเก้า
โทรมาก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ปัญหาอะไรสอบถามได้เกี่ยวกับการตัดผมแต่ปัญหาเรื่องหัวใจหรือเรื่องเงินเนี่ยไม่ตอบ
ไม่ ไม่คุยไม่ตอบ
ไม่คุย
มันจนผิดปกติ
<laughs>
จนผิดปกติ เหตุผลที่ว่าจนผิดปกติคือมีเงินไม่ได้ไปซื้อของหมด
ครับจนไม่บรรยะบรรยัง
จนไม่บรรยาบรรยังเขาเรียกจนผิดปกติ
จนผิดปกติ จนจนเป็นเป็นนิสัยดั้งเดิม
เป็นนิสัยดั้งเดิม
ครับ
ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ที่เหลือแต่ข้างบนก็ซอยบางนิดเดียวนะครับนี่
อ่าซอยบางอ่ะดูซอย
ดูนะครับ ซอยบางนิดเอาหวีสอดเข้าไปดูนะ
ครับ เอาหวีสอดเข้าไปเนาะ
เอาเอาหวีนี่สอดเข้าไปแล้วก็เอาหวีรับ แล้วก็ซอย
อืมอ๋อซอยอย่างนี้เลย
สามครั้งแล้วก็เอากรรไกรนี่สอดเข้าไปเอาหวีรับเลื่อนเลื่อนไปข้างหน้าเป็นช่วงเป็นช่วงไปเลย
ครับ ครับ
นี่ทีละ สามเซนห้าเซนก็ได้ทีละห้าทีละสองนิ้วก็ได้นี่
อ่าสอดไปประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้นี่แล้วก็หมุนเก้าอี้มา
ครับ อ่า
แล้วก็ทำเช่นเดียวกันเอาหวีสอดเข้าไปอย่างนี้
ครับ
เอาหวีห่างรับแล้วก็ซอย
เอาอย่างอื่นสอดได้ไหมครับ
อันนั้นก็ส่วนคิดส่วนลึกยังไง
อย่าคิดมากนะอาจารย์อ้อน
มัน ไม่คิดนะครับไม่คิดแต่ว่า
ไม่คิด
เอาอย่างอื่นสอดมันก็จะไม่เหมือนตัดผม
ไม่เหมือนตัดผมเนาะ
ครับไม้หน้าสามลองประทาบดูก็มันจะเจ็บไป
แล้ว ครับ
นี่ดูนะครับวิธีซอยข้างซ้ายข้างขวาเช่นเดียวกันนี่กรรไกรเนี่ยมันจะมีตรงนี้ไม่มีคมนะ
ครับ
แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ รับอย่างนี้
ฟันกรรไกรนี่ควรจะเอาด้านไหนขึ้นอาจารย์
คือจะเอาด้าน
ถามจริงถามจริง
เอาเอาเอาด้านที่ไม่มีคมขึ้นบนเอาด้านที่มีคมไว้ข้างล่าง
อ๋อที่ฟันเยอะๆไว้ด้านล่างเนาะ
มันมันจะรับกันเองคอยดูนะปึ๊บ
ส่วนมากนะ อันนี้จะผิดไหมจะมีคนแย้งไหม
อันนี้ก็แล้วแต่เขาแหละครับ
ครับแล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่ เราอย่างนี้เวลาเราเอาฟันไว้ข้างล่างคือข้างบนมันกดลงมาแล้วมันจะมาเข้ากับฟันพอดี
อ๋อ
ดูวิธีฮะนี่เห็นไหม
ครับ
อันนี้คือวิธีที่จะถูก
มันจะมีไหมช่างที่ไม่ต้องใช้ฟันแบบนี้แต่เอาปากแทะเลยมีไหม
เอาจะทำให้ดูก็ได้
<laughs> อาจารย์นนท์จะทำเป็นคนแรกของโลกว่าเอาปากแทะ
เออมันมันก็เป็นไปไม่ได้
<laughs>
มันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับเป็นไปไม่ได้
ครับเอาฮาได้อยู่เนาะ
เอาหาได้อยู่ครับ
แต่เอาจริงไม่ได้
ถ้าถ้าให้เอาปากทำ ก็น่าจะได้
<laughs> อาจารย์นนท์นี่เบี่ยงเบนหรือเปล่าถามจริง
ไม่ไม่ถามดูว่า
ครับ เบี่ยงเบนไหม
ช่วงโควิดนี่เขาไม่ให้เอาปากใกล้กัน
ครับอันนี้มันหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
หมดแล้วเหรออ๋อมันหมดแล้วอ๋อ
ไม่มีแล้วเมืองเรามันหน้าร้อนแล้ว
เสร็จแล้วครับนี่ ข้างหน้าถ้าเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วบนคิ้วต่ำคิ้วเราก็ทำเหมือนเดิมดูจะทำให้ดู
เราก็ทำเหมือนเดิมอ่ะลองดู
กรรไกรตัด
ใช้กรรไกรเนาะใช้กรรไกรมา
ครับ เขาบอกว่าเอา ประมาณ
เอาถามยังถามยัง
ประมาณคิ้ว
ประมาณคิ้วอ่ะประมาณคิ้ว
ดูนะครับประมาณคิ้ว
อันนี้จะไม่เล่นลูกซิกแซกแล้วใช่ไหมใช้กรรไกรตรงๆเลยมันง่ายกว่าใช่ไหมอาจารย์
ครับ อันนี้มันง่ายไปคนสากลก็ทำกันทั่วๆอยู่
ครับที่ใช้ไอ้ปัตเตอร์เลียนนะมันยากเนาะแต่จริงๆยากจริงๆบางทีมันจะเกินไง
มันยาก ครับ อย่างนี้ก็เข้าทรงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
อืมอ่าอย่างนี้ก็เข้าทรงเอาแต่งทีนี้แต่ง
แต่งนิดนึง
อาจารย์ต้องดูต้องแต่งต้องอะไรนะครับ
แต่งไว้ก่อน ครับ พักก่อนพักก่อน รองทรงต่ำเนี่ยมีการตกแต่งโดยการใช้หวีหวีกริบหวีตกแต่งนี่นะครับแต่งขอบอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะครับ
แต่งเลยนะครับ
อันไหนที่ไม่ดีเราก็หวีอย่างนี้เนี่ย แต่ง
ครับ
ไล่ขึ้นโค้งอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็กรึบอย่างนี้นะดูนะ แต่ไม่ให้สูงนะเพื่อให้เป็นเส้นแค่นั้นเองเพื่อจะเอารอยมีดโกนลงมาได้
อืม
อ่า ตัวนี้มีประโยชน์
ครับมีประโยชน์ครับ
ในการตกแต่งแล้วก็มาดูข้างหลังนี่ดูนะฮะ ข้างหลังนี่ บอกเขาก้มนิดนึงแล้วก็บอกว่าเอาเป็นรูปตัวยู มันจะเข้ากับทรงรองทรงต่ำพอดี
ต้องให้นั่นหูเลยใช่ไหมอาจารย์
อยู่ประมาณติ่งหูนี่
อยู่ติ่งหูแต่ไออันนี้ที่ตัดนี่คือมันมีรอยเก่าอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้
ดังนี่ ครับมันมีรอยเก่าอยู่แล้ว
ครับ
นั่นเห็นไหมครับเราดูนี่คนเขานั่งคอเอียงนะคนเนี้ย เราดูอย่างนี้ เห็นไหมครับโค้งมาแล้วก็มาดูฝั่งนี้ทีนี้
ครับ
ฝั่งนี้ แล้วก็โค้งตรงนี้แต่งอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วนะนี่แล้วดูนะฮะวางวางแนวปุ๊บ วางแนวปุ๊บนี่ ถือว่าเสร็จแล้วครับนี่ ดูข้างหน้าครับ
ครับ
สรุป
อ่าโอเค
ครับสรุปเลยครับว่าการเราเอาปัตเตอร์เลียนกริปลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้มีดโกน
แล้วก็ลงมิโกนนะครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกากล่องราคา
ครับแต่
หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม
ครับแต่กันให้ดูหลายรอบแล้วนะวันนี้ก็ขอคลิปแค่นี้นะครับก็โอเคนะอาจารย์อ้น
ครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้นสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ